สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมหนึ่งไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิด ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง บนหนึ่งไร่พอเพียง อี พี นี้พามาดู ขี้เหล็กทำเงิน นะครับ นี่ ตอนนี้ขี้เหล็กเราทอดยอดอ่อนแล้วนะครับ นะครับ ซึ่งขี้เหล็ก นะครับเราปลูกเป็นรั้วไป นี่นะครับเราปลูกเป็นรั้วไปนะครับ อ่า พาเดินดูนะครับนี่มีต้นต่ำบ้างสูงบ้าง ขี้เหล็กเราปลูกเป็นรั้วไป นี่นะครับ ปลูกเป็นรั้วไปครับผมก็กำลัง ทอดยอดอ่อนนะครับทอดยอดอ่อน อ่า นี่นะครับทอดยอดอ่อน ทอดยอดอ่อนนะครับ เชื่อไหมครับว่าขี้เหล็กที่ผมพาเดินอยู่ระยะแค่นี้ นะครับสามารถทำเงิน ได้ สองอาทิตย์ต่อสามร้อยบาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว อีกประมาณไม่เกินห้าวัน นะครับ หรือหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะครับเราจะทำการมาเก็บยอดนะครับ ตรงนี้อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะมาเก็บยอดตรงนี้ นะครับเนี่ยนะครับจากนี้ เดินกลับไปนะครับนี่นะครับที่ให้ดูผ่านมา ระยะทางไม่ไกลมาก นะครับทำเป็นรั้วแบบนี้นะครับ สามารถเก็บขายได้ทุกๆสองอาทิตย์ ขี้เหล็กจะป่งและแทงยอดใหม่แบบนี้นะครับทุกๆสองอาทิตย์ พื้นที่ตรงนี้สามารถเฉพาะที่เห็นใน คลิปนี้นะครับ สามารถเก็บขายได้ ครับ สองอาทิตย์ทำเงินสามร้อยบาท หรือหนึ่งเดือนทำเงินหกร้อยบาท นะครับเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับที่จะโอเคเลยเพราะว่า เรามาตัดแต่งเดี๋ยวเขาก็งอกนะครับแตกใหม่ นะครับแล้วก็เอาไปต้ม นะครับ ขายกิโลกรัมละห้าสิบนะครับตอนนี้ขายกิโลกรัมละห้าสิบ ครับครึ่งกิโลยี่สิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้ก็หน้าขี้เหล็กนะครับก็ ฝนตกแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีขี้เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังขายได้นี่นะครับ อ่ะให้ดูนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับอ่ะนี่นะครับดูกัน มุมฉากยาวๆนะครับ นี่นะครับ สามารถเก็บขาย ได้ทุกๆสองอาทิตย์ อาทิตย์ละสามร้อยเงิน นะครับ อ่านะครับก็ สำหรับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่สนใจนะครับอยากจะทำรั้ว นะครับขี้เหล็กแบบทางสวนย่าสาย ก็ยินดีครับก็ยินดีนะครับนี่ครับ ก็ยินดีนะครับ อ่าก็ยินดี นะครับเป็นอะไรที่ง่ายนะครับไม่ต้องบำรุงปรุงแต่ง อ่านะครับไม่ต้องบำรุงเท่าไหร่ เขาอยู่ได้ของเขาเองนะครับ ถามว่า มีโรคไหมมีนะครับมีหนอนมีเพลี้ยอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ถึงเวลาทุกๆสองอาทิตย์เรามาตัดเนี่ยมันก็จะหายไปเอง นะครับ หายไปเองเลยนะครับนี่นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกนะครับในการทำเกษตร ผักขี้เหล็กทำเงินนะครับอันนี้สวนย่าสายก็ มานำเสนอข้อมูลตรงนี้เพื่อเป็นช่องทางแนวทาง นะครับให้กับ เพื่อนๆเกษตรพี่น้องเกษตรนะครับปลูกแบบพืชผสมผสาน ขี้เหล็กทำเงินนะครับไม่มองไม่ควรมองข้าม นะครับนี่นะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาเก็บ นะครับเก็บยอดแล้วก็ไป ลิกิ่งแล้วก็ไปต้มนะครับขายกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับอ่าถ้าไม่มองข้ามนะครับ ก็ฝากไว้เป็น หนึ่งช่องทาง ครับเป็นหนึ่งกำลังใจ สำหรับขี้เหล็กทำเงินสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมหนึ่งไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิด ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง นะครับ อี พี นี้ฝากไปกับพี่น้องคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อี พี นี้ฝากไปครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม สวัสดีครับ